เดียวปีท้ายช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกราบขอพรโชคลาภกันสักนิดหนึ่งค่ะกับท้าวเวสุวรรณโนความสูงประมาณ5เมตรนะคะที่วัดนุ่มกาโนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะแล้วก็รวมถึงนะคะพาไปกราบหลวงพ่อหายค่ะพระปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านเนี่ยอายุเก่าแก่นะคะถึง200ปีเลยและไม่หมดแค่นี้ค่ะจะพาไปกราบขอพรพระพุทธชัยมงคลนะคะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกาโนนกันค่ะ วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนความสูง5เมตรที่วัดนุ่มการนนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโนท่านเป็นปามผู้ร่ำรวยจากการค้าขายและท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทานโดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโนท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโนนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้า จตุโกกรกบาลจึงทําให้มีพลังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าเวสวรโนจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ารวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตาป้องกันพูดผีวิญญ,ญาณต่างๆไม่ให้มาทําอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วงการนนก็ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรท้าเวสวรโนกันแล้วนะคะนอกจากจะได้มากราบไหว้ขอพรท้าเวสวรโนกันแล้ว ผู้ชมยังได้มากรับขอพรหลวงพ่อหายรับปางเปิดโลกซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า200ปีค่ะแม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแกเป็นโรคอัมพษ์อยู่ข้างซ้ายอ่อนแรงครับแล้วแกดูในรายการทีวีแล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้เขาบอกหลวงพ่อหายสักสทีใครมาหามากลับไ้บูชาใครเจ็บจะหายผมก็เลยลองมาดูครับขอพรจากหลวงพ่อหายนะครับแล้วก็เอาน้ำมนต์ส่งไปให้แม่ได้ดื่มแล้วก็ทาในฝั่งที่อ่อนแรงแล้วก็โทรไปถามแกว่าเป็นไงบ้างแกบอกว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆอยากให้ล มาดูครับอย่างน้อยเราก็เป็นชาวพุทธนะครับก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะครับอยากให้ท่านผู้ชมก็ลองมากราบไหว้บูชาอาจจะประสบความสําเร็จก็ได้ครับผมวันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไหว้ขอพรท้าวเวสวนโนและได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคลพระน,นอนองค์ใหญ่และได้มาร่วมกันสร้างวิหารกลุม่มพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันนะคะ